PNP Channel ภูมิใจเสนอ หมูกระทะบึงนรก ให้เสียงภาษาโดย พันธุกรรม
เฮ้เพื่อน นั่งเบิ่งหนังโป๊โดนแล้ว รู้สึกว่าหิวข้าวบ่เพื่อน เบิ่งหนังโป๊เบิดมื้อเลยมื้อเนี่ย รู้สึกว่าหิวข้าวคักเลย เพื่อนว่าจั่งใดหาแนวกินบ่ฮ้าว ว่าได้เพื่อน หิวหรือยัง เบิ่งหนังโป๊โดนแล้ว
โอ้ กูก็หิวคือกันล่ะ เอาหยังหาหยังมากินดีเฮา กินหมูกระทะบ่ กูคิดว่าเนี่ย ต้องไปเอาหมูกระทะมากินล่ะ คือที่สุดแล้ว ป่ะไปกินหมูกระทะดีกว่าเฮา
จุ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 อย่าปากอย่าปาก อย่าปากเด้ออย่าปากจุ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 
และแล้ว ณ ริมบึงแห่งหนึ่ง และชนเผ่าแห่งหนึ่ง เขากำลังประกอบทำอาหาร
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมากินเนื้อย่าง ริมสระริมหนองนะครับ เพราะว่าเราไปดำน้ำหาหมูใต้น้ำมานะครับ แม่งโคตรเมืองใต้น้ำรับเลยครับ อยู่ใต้น้ำดำลงไปครับ
ขี้โม้จริงๆเลยครับ
หมักสูตรไหนครับเชฟ
หายากมากครับ
ทำไมคุณขี้โม้อย่างนี้ครับท่าน
หมักสูตรไหนครับเชฟ
หมักสูตรขี้เดาขี้หมูไปนั่นแหละครับ
ผู้ชม
ใส่อะไรแซ่บหมดเลยครับจังหวะนี้
ใส่ใส่ผงชูรสเยอะไหมครับเชฟ
เยอะไม่เยอะก็ดูผมเอาครับ
โอ้เอาโอเคเชื่อเชื่อเชฟเชื่อเชฟครับโอเคโอเคครับ
นั่นแหละครับ มามาดูโซนนี้ครับ ดังไฟไว้แล้วครับ
คือกองฟอนเผาศพแท้
โอ้ย
<laughs> ทำไมเหมือนกองฟอนเผาศพจังครับ
ไม่ใช่กองฟอนเผาศพครับ
อ่า
เมื่อกี้ไปฟันเอากาบเรือเข้ามาดังไฟครับ
อ๋อเอาอันนี้มีอะไรบ้าง
อัน อันนี้ก็มีเนื้อเอามาจากใต้น้ำครับ เนื้อนรกครับเข้าใต้น้ำแล้วก็
เนื้อนรก เออ
เนื้อของไอไอ
จระเข้
จระเข้ครับกับ
จระเข้หรือแลนที่โอ้ยแวน
เนื้อจระเข้ครับที่เป็นคล้ายๆเนื้อไก่ครับ
เออ
อยู่ในนี้แล้วก็
โอ้ โอเคเออ
เนื้อไอเมื่อกี้ไปจับเป็นพญานาคมาครับ
อืมอืมเอา
เนื้อพญานาคครับ
เอาโอเคโอเคเดี๋ยวเชื่อละเชื่อละเชื่อละ
ว้ายขี้โม้จริงๆเลยครูบาใหญ่
อันนี้ก็ผักเอามาจากน้ำครับ
เออ
อันนี้ปูครับเพิ่งไปจับปูมาอัดใหม่ๆนะครับปลาหมึกครับ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ปลาหมึกน้ำจืดครับ พวกเราเอามาปล่อยครับผม
อ่าเอาเอาเอาโอเค
อย่างนั้นแหละครับ
เว้าดู๋น้ำลายฟูม
เดี๋ยว ตัก
แซ่บไหม
ปากสังคมรังเกียจ
มาตอนกินนะครับ ถ้าแซ่บก็จะทะลุจักรวาลสถานปัตตภีครับ
เอออ้าวโอเค
นี่
ฝันไปหรือเปล่าเรา เอ๊ะ หรือว่าเราฝันไปพะนะ
น้ำซุปเราก็ไม่ได้ใช้อะไรนะครับ เรามาจากหนองครับ น้ำหนอง เหลืองเหมือนกันครับ เหลืองมาน้ำซุปนั่นแหละครับ
อ๋อ น้ำซุปตักเอาในบึงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
อ๋อน้ำซุปจากบึงธรรมชาติใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้ จวดจาดจวดจาดเลยตัวนี้ เอา
เอาพื้นไม่สำคัญตัวนี้ครับ
วอยวอยยืนใจลอยคิดฮอดผู้บ่าวตัวนี้ เอาชีวิตรอดในป่า เรา อยู่กลาง ป่าที่มีบึงน้ำนะฮะ เราก็ มาหาอยู่หากินเหมือนเดิม หาอยู่หากินไม่หมานนะฮะ เราก็ จะเดินหาไปเรื่อยๆ หาอะไรก็ไม่รู้ ไม่มีจุดหมายปลายทาง ไปเดินไป เอาเจอคนเล่นไฮโลตัวนี้ มันคนเล่นไฮโลวะ ไปดูก่อนเขาสั่นไฮโลกันไหม หรือเขากำลังเล่นไพ่กัน โอ้ บอกพื้อผีเบ้า โอ้เขาทำอะไรกันครับ เอา เจอชนเผ่าแอฟริกานะครับ เขากำลังทำประกอบอาหารอยู่
โอ้มาครับมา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 
เขาทำอะไรเนี่ย
เนื้อย่างครับเนื้อย่างริมริมหนอง
เอา พอดีเลย ไปหาป่ามาบ่หมัน
มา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 
กินน้ำในเด้อ
มามา
เออกินน้ำในเด้อหิวเขาแห้งแห้ง
มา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  บางบางบางหนึ่งข่อยก็ลงไปเอาปลาบางหนึ่งเนี่ย
เต้
ได้มาอยู่ปลา
โอ้
ปลาฉลามเนี่ยปลาฉลามน้ำจืดเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวมาตอนหนึ่งเนี่ยเนี่ยพอดีเลยเจ้าอยากกินปลาวะที่เนี่ย
ป๊าดมีฮอดปลา
เออเอา
นี่ปลาเนี่ย
ฉลามพ่อแม่พี่น้อง
ไหน
นี่ของมาไหม
โอ้เดี๋ยว
เนี่ยปลาเนี่ยนี่นี่
เออ เดี๋ยวจะไปชิมดู
นี่ละ นี่ละปลาเจ้าเนี่ย
น้ำในเด้อ หาปลาประมาณวะ
เออ เออเออ
อืม อันนี้
ปลาปลา
โอ้ ปลาหมึกจาก阿拉斯ก้า
ปลา มาเยอะนะ
อ้าว โอเค
ครับ
เป็นไงบ้างครับ ลองชิมดูครับ อร่อยไหมครับ อืม รสชาติเป็นยังไงครับ
ยังวะ
เอา
เหนียวนุ่ม
ผงชูรสเยอะ
รสชาติก็กลมกล่อมครับเพราะว่ากลมกล่อมผมชูรสครับ
ครับ
หมดถุงหนึ่งครับ
อืม ลูกสาวเจ้าของร้านสวยไหมครับ โอ
น่ารักมากค้รับ
โอ้ โอเค โอเค อ่า นี่คือสมาชิกชนเผ่าของแก๊งเกษตรพัฒนา ไอ้หนุ่มไวไฟ
นุ่มเหนียวเคี้ยวนาน
<laughs> นุ่มเหนียวเคี้ยวนาน แซบทะลุ
เคี้ยวยังเคี้ยวยังไม่หมดเลยอ่ะ
แซบทะลุจักรวาลสถานปัตตภี
สถานประจำชีครับ
เอออ้าวกับบรรยากาศริมบึงนะครับกินริมบึงริมหนองน้ำนี่ละเฮากินแล้วก็สาดถิ่มลงหนองนี่ละล้างถ้วยล้างซ้ำกันล้างในบึงนี่ละ <laughs> สมลมผู้บ่าวไทยบ้านจังสี่ล่ะครับผมโอเค
นะเออเอออันนั้นโมแมนอยู่อยู่อยู่ปากทกสมาอีกเนาะ
เออ
นั่นสิร้านนั่นแหละร้านแซ่บข้างห้วย
ทั้งกินทั้งโสเหล่กันละวะติเอ้า
อืมเออนะคางหวยแซ่บเลย
ถึงเวลาโสเหล่กันแล้ว
เนี่ยเนี่ยคาง
สาวชื่อร้านชื่อเพชรถ้อยคือลูกสาว
โอ้ล่ะ
บรรยากาศนี่สุดยอดอีหลีพี่น้อง กินหมูกระทะริมบึงกับชนเผ่า <laughs> กับชนเผ่าหยังบุ เอา พู้นล่ะ เอาแซ่บแซ่บนำกันเลยบัดนี้ หมูย่าง หมูย่าง
มาครับคำโอโอครับคำนี้เต็มปากเต็มคำครับ
คาโมโอะ อืมอีกาเหมาะขนาดโอเวอร์แมนแสบปวดข้ามโปม
เหนียวนุ่ม
นุ่มเหนียวเคี้ยวนาน
มีแง่ของไปด้วย
ใช่ไหม
เออ
มันเหนียวนะลื่นขวา
อืม
พวกเคี้ยวอยู่
อืมอ้าวโอเค
เหนียวนุ่มเคี้ยวหนา
นุ่มเหนียวเคี้ยวนานจากเชฟ
นุ่มเหนียวเคี้ยวนาน
เชฟน็อตอืมและมุ้ยบริการ
คีบเหรอมาชนกันไหม
เออจะคอยส้นกันดอก
เดี๋ยวเพื่อน
โอ้นี่เรากินแบบอ่า
สมถะ
ครึ่งสุกครึ่งดิบนะครับ
อร่อยเหมือนกันนะ
อ่าครับเราจะกินแบบ <laughs> โอ้หาตอนสุกบ่พอไว้เออกินแบบชิ้นเล็กๆก็พออืมแล้วมันจะแซ่บโพดอ้าวอันนี้มันเป็นอ่าร้านหมูกระทะกลางบึงนะฮะอนาคตเนี่ยจะเปิดเป็นภัตตาคาร
มีการตั๋วท่านผู้ชมอีกละว่าติ
ริมบึง อย่างแน่นอนอืมพร้อมกับเชฟจากไอไอรอนเชฟเชฟกระทะรั่วกับเชฟกระทะแตกนะฮะอ้าวโอเคแซ่บมากไม่มหาศาลจุ๊บจุ๊บและแล้วก็
<laughs> งึดหลาย
เที่ยง
เกลี้ยงลิ้นจากที่นั้นแสดงว่ารสชาติมันแซ่บอยู่ขนาดว่าหมดทุกอย่างน้ำจิ้มก็หมดอืมหมดเลยเป็นไงครับเชฟ
อร่อยสุดก็เนื้อพญานาคครับ
โอเคเชฟ
ทีเด็ดมากเลยครับ
ทีเด็ดมากขนมเกี๊ยบกุ้งและหมูไม่อร่อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้
อืม
อ้าวโอเค
เนื้อหมูก็ธรรมดา เนื้อปลาหมึกก็ธรรมดา นะฮะ
เนื้อพญานาค
เนื้ออะไรก็ธรรมดาแต่ที่ไม่ธรรมดาก็คือบรรยากาศ
เอาดิ
มันมันอร่อยเพราะบรรยากาศ นะฮะ อ่าเขาเรียกว่าลมพัดวีวี ลมลมวอยวอย
ลมพัดวีวีไม่ก่อนนะพี่ว่าตัวสีหรอกนะ
เออลมวอยวอยยืนใจลอยคิดฮอดผู้บ่าวเออ อันนี้คือริมฝั่งหนองหานโอโมแมนริมฝั่งหนองเบน อยากรู้ว่าหนองเบนคืออะไรก็ต้องไป search Google ดูนะฮะอ่า
แล้วจะได้ความรู้อีกมากมาย
อยู่ที่
แล้วจะได้
เลยครับ
อยู่ที่อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นครับ
ความรู้อีกมากมาย
เฮ้ยแล้วจะเซิร์ชทำไมเนี่ย
<laughs> อ่ะ
แต่ก็ไปตัดออกกันนะ
เอาโอเค สำหรับคลิปนี้ ก็
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ
ขอจบคลิปเบาๆ สบายๆ สไตล์อีสาน คลาสสิก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพวกเรานะครับ PNP Channel
เอออันนี้
มาเป็นครอบครัวเดียวกันของพวกเรา
อันนี้ อันนี้บอล Channel อันนี้วอลเมด Channel อันนั้นมุ้ย
มุ้ยสองห้าสี่ห้า
สองห้าสี่ห้าเดี๋ยวจะขึ้น contact ให้ข้างล่างนะฮะเอา โอเคแค่นี้แหละ see you
สวัสดีครับ
ซื้อน็อตเดอร์
ยกลงน้องให้ปลา